ดูเหตุการณ์ เอาที่จันทบุรีหน่อยก็แล้วกัน จันทบุรีก็น่าสนใจเนี่ยนะฮะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วทางด้านของฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถมา แล้วเขาจำเป็นต้องหลบหลุม ปรากฏว่ารถของร้านวัสดุก่อสร้างออกไม่ได้ หลังจากนั้นลงมาแล้วก็เกิดเรื่องขึ้น ไหนขอดูคลิปหน่อย แล้วเขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายใช่ไหม
ใช่ฮะคลิปทะเลาะวิวาทกันตัวของคุณวิชาญเองก็คือฝั่งครอบครัวของฝั่งผู้เสียหาย แล้วก็คู่กรณีเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง มีเรื่องกันก็คือเขาบอกก่อนหน้านี้ขับรถเหมือนทำนองว่าเขาขับมาตามทางวิชาญกำลังจะเอาพวกของงานแต่งอะไปจัดในงานแต่ง ปรากฏมีรถวัสดุก่อสร้างขับตามหลัง และมีปัญหากันเหมือนคล้ายๆขับปาดกันไปปาดกันมา แต่ตัวคุณวิชาญบอกเขาขับหลบหลุม จังหวะนั้นเองเขาขับมาเรื่อยๆปรากฏมาถึงที่หน้าร้านวัสดุก่อสร้าง ฝั่งร้านวัสดุก่อสร้างขับรถบรรทุกขวางถนนเลย แล้วก็ลงมาทำร้ายเขา
ทำไมไม่เบอร์คู่กรณีอ่ะแล้วเจอ
ไอ้เบนซ์ขับรถ
เหรอ อ๋อ
ผมหลงทางไปด้วยทางนั้นน่ะ เดินตรงปลาโรงเรียนอ่ะ ใช่ แม่เมื่อกี้ไม่ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่าย ไอ้มนถ่าย ถ่ายแต่ถ่ายไม่เยอะ โอ้ยถึงอ่ะใช้รถขวางเลยอ่ะ เลือดออกถ่ายอ่ะ ออกมาเดินเจ็บไปน่ะ ไม่เจ็บอ่ะ โอ้ โน่โน่รถมัน
ชมครับต้องฟังข้อมูลสองข้างเอาเปิดภาพทางด้านวิชาญหน่อยตอนที่ชี้รอยหน้าช้ำๆเนี่ยนะฮะให้ทางผู้สื่อข่าวดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีเราไปเจอกับคุณวิชาญแล้วก็สภาพใบหน้าฟกช้ำดำเขียวแล้วก็บอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองโดนรุมทำร้ายแล้วก็อ้างว่าตัวเองไปมีเรื่องหน้าร้านวัสดุก่อสร้างเหตุการณ์คือวันที่สิบสามมีนาตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะผมขับรถหลบหลุมก็เลยไปขวางรถของร้านวัสดุทำให้เขาแซงไม่ได้สุดท้ายพอขับมาถึงตรงหน้าร้านก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นตามที่เห็นในคลิปเลยนี่มีภาพซ้ายมือใช่ไหมไหนนะเปิดอุ้ย ล่าสุดเราก็ถามคุณวิชาญว่าแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวบอกว่าพอรถวัสดุก่อสร้างจอดขวางถนนเขาเปิดกระจกแล้วก็ตัวเองก็จะถามคนที่ลงมาจากรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นก็โดนชกแล้วก็มีอีกคนสามคนเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็มารุมกระทืบเหตุการณ์ครั้งนี้ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อนไหนลองฟังเสียงเจ้าตัวให้สัมภาษณ์หน่อย
ลงมาครับก็คือหลังจากที่ว่าเขาทำร้ายผมเสร็จผมก็ลงจากรถครับใช่ แล้วก็พอพอลงมาได้สักพักหนึ่งก็มีคู่กรณีครับได้มาตบหน้าแม่ ใช่แล้วก็ผมกับพวกก็กำลังจะเข้าไปห้ามเขาแล้วผมก็โดนต่อย ใช่ซึ่งผมโดนต่อยผมก็เซล้มเซแบบหายจากตรงนั้นไปใช่ครับซึ่งผมก็ไม่เห็นเหตุการณ์อะไร ตรงนั้นมันเป็นทางซึ่งเขากำลังทำทางอยู่ซึ่งหลุมมันเยอะครับก็คือผมขับรถแค่ยี่สิบอ่ะก็คือขับ ซ้ายทีขวาทีหมายถึงว่า
อ๋อกำลังจะบอกว่าอ่าไหนเปิดคลิปตอนที่เกิดเรื่องเอาไว้สักนิดนึงเนี่ยนะฮะนี่อันนี้เดี๋ยวต้องฟังความสองข้างเอาภาพคลิปเมื่อกี้ที่ลากลงไปตบกันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะคือเข้าใจว่าเหมือนกับตัวเองขับแล้วหลบหลุมก็เลยเหมือนซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วรถข้างหลังคือรถร้านวัสดุ
อ่า ครับ
เลยคิดว่าเอ๊ะนี่พี่ขับกวนหรือเปล่าจนสุดท้ายพอไปถึงหน้าร้านจริงๆก็โดนรถอีกคันหนึ่งใช่ไหมขวางเอาไว้แล้วก็เดินมาหาเรื่องเขาล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมเราไปเจอกับคู่กรณีทางด้านของคุณพนมศักดิ์ไหนเปิดภาพพี่พนมศักดิ์ขึ้นมาหน่อยตัวพี่พนมศักดิ์อธิบายว่ายังไง
ขวางเลย พี่พนมศักดิ์เล่าให้ฟังบอกวันนั้นเองเนี่ยก็คือลักษณะคือขับรถตามมาเป็นรถเหมือนขนดินนี่แหละแล้วก็ตามมาที่ข้างหลังก็คือตามพวกรถ
นี่
organizer คนที่จะไปจัดงานแต่งคือกลุ่มของคุณวิชาญ
รถคนเจ็บเอาง่ายๆ
ใช่แล้วเขาเห็นว่าขับรถปาดไปปาดมาเหมือนคล่อมเลนก็บีบแตรเตือนไปหลายครั้งและระยะทางเนี่ยเห็นบอกขับตามกันมาประมาณสักสี่กิโลเมตรจนกระทั่งรถของเขาแซงขึ้นมาได้เขาก็เลยขับมารอที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
อ๋อแป๊บหนึ่งทีมงานขวามือเปลี่ยนภาพที่รถบรรทุกจอดปิดถนนเมื่อกี้นี้กำลังพูดถึงช็อตนั้น เพราะกำลังจะบอกว่าโดยหลักแล้วภาพไม่ใช่ครับที่เห็นแพนไปข้างหน้าแล้วเห็นรถบรรทุกจอดขวางถนนน่ะเต็มถนนเลยภาพจำได้ไหมเมื่อกี้เพิ่งเปิดมาแมปๆเนี่ยนะฮะ นี่มันจะมีภาพที่รถจอดยานี่ภาพนี้ใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
นี่และแสดงว่าแซงเสร็จแล้วยังไงขับไปจอดอย่างนี้เลยเพื่ออะไร
ใช่ก็คือ เหมือนกำลังจะบอกให้เขาหยุดเจ้าตัวยอมรับว่าโมโหฮะแล้วบอกว่าเฮ้ยบอกลูกชายบอกให้ไปบอกให้เขาหยุดหน่อยแล้วเดี๋ยวลงมาคุยกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเดินเข้าไปถามก็ตามคลิปนั่นแหละผมถามคู่กรณีว่าขับรถแบบนี้ได้ยังไงปรากฏเหมือนคล้ายๆอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ฟังต่างฝ่ายต่างมีปากเสียงกันผมโมโหเลยตบสั่งสอนไปหนึ่งทีแล้วพอเขาลงมานัวเนียกับผมข้างล่างคลิปข้างล่างที่เห็นว่าเป็นแม่ของฝั่งผู้เสียหายผมก็ยอมรับว่าตบไปอีกหนึ่งทีเพราะเขายืนแต่ด่าผมอยู่นั่นแหละ
อ๋อ อืม อืม โอ้ โอ้โอ้แป๊บนึงอันนี้อันนี้ผู้หญิงเอาเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นแม่คุณวิชาญนะ
เอาตายแล้วเฮียเฮียไปตบเขาด้วยเหรอในในเพจที่เปิดเสียงดิการรุนแรงผิดกฎหมายนะฮะการใช้ความรุนแรงเอา นี่ตบแม่คนเจ็บอีก
ครับ
โอ้ตายแล้วเฮีย แล้วยังไงเฮียแกว่ายังไงอีกแกขอโทษไหมเนี่ย
ยอมรับยอมรับว่าใจร้อนและโมโหแกขอบอกแกขอโทษไปแล้วจริงๆวันนั้นมันไปจบที่โรงพักขึ้นโรงพักไปตั้งแต่วันเกิด้เรื่องแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกมาได้ยังไงก็อยากจะขอโทษทั้งสังคมและก็คู่กรณีที่ใจร้อนเกินไป
โอ
เจอรถสองคันเนี้ย แล้วก็ ขับช้า ทุกของมาเต็มเลยแล้วก็บีบแตรซึ่งเป็นแตรลม แล้วคันแรกเขาหลบให้ แต่คันที่สองก็ขี่คล่อมทางเส้นเหลืองเลย จนมาถึงเนินสามศพ ระยะประมาณ สามถึงสี่โล อ่าจนผมมาแซงได้กลางเนิน พอผมแซงได้กลางเนินเพราะก็หาว่าผมผมก็เบียดเขาก็บีบแกเงี้ยแบบแบบเบียดแทรกขึ้นมาให้รถวิ่งขึ้นมาได้เงี้ย เขาก็บีบแกแล้วผมก็เบรกผมจะจอดไปคุยกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ผมมามากันแค่สองคน อ่า แล้วผมก็เลยผมมาคุยที่บ้านดีกว่า ผมก็เลยกลับมาจอดรถคุยที่บ้าน ไม่ใช่ครับผมผมเรียกเขา แล้วถามว่าทำไมถึงขับรถแบบนี้ เขาบอกว่า ขับยังไงก็บอกว่าบีบแตรขอทางแล้วทำไมไม่หลบ หรือว่าเป็นหน่วยกู้ภัย ผมก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม พวกเยอะใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็ว่าเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิน ผมบอกว่ามันไม่ใช่ผมแต่ลมผมก็เลย เขา
อ่ะแต่ลมดังจะตายนะฮะรถบรรทุกเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าคือข้อมูลมันไม่ตรงกันตรงที่ว่าทางฝั่งคนเจ็บอ้างว่าหลบหลุมก็เลยซ้ายบ้างขวาบ้างแต่ข้างหลังเนี่ยก็คือเฮียกำลังคิดว่าขับกวนทั้งหมดเดี๋ยวไปแจ้งความแล้วไปพิสูจน์กันในชั้นศาลต่อ